สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับพระพลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมลุยมาที่ไหนฮะท่านผู้ชมรู้ไหมเข้าในป่าดงป่าอ้อยเลยล่ะ บอกเมื่อก่อนถนนเส้นนี้ตอนที่ผมเคยวิ่งอ่ะยังเป็นทางลูกรังอยู่เลยทุกคน ขณะนี้ผมอยู่ ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ ผมลุยมาที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ตอนนั้นตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นอยู่อายุประมาณสิบห้าผมเคยขับรถอ้อยที่นี่ เคยอ่าเข้ามาขับรถอ้อยแล้วบริเวณเนี่ยจะมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งอ่ะจะเป็นหมู่บ้านอ่า เขาเรียกว่าอ่าชาวเขานะครับมีหลายเผ่าพันธุ์เลยอ่ะตอนนั้นมี อีก้อมูเซอร์แล้วก็ลีซอที่ใส่เสื้อสีฟ้าสีขาวนั่นแหละ ตอนนั้นผมตอนเป็นวัยรุ่น แต่วันนี้นะครับ แก่ละเกือบแก่แล้ว <laughs> มาลุยมาที่บ้านโป่งน้ำร้อนครับอืมก่อนจะถึงบ้านโป่งน้ำร้อน เลยมอสมบูรณ์มาครับก็ก่อนจะถึงน้ำตกคลองลานก็ เลี้ยวขวาที่สามแยกโป่งน้ำร้อนแล้วก็เข้ามาอีกประมาณห้ากิโลเมตร วันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ จะพาทุกคนมาดูรถไถนะ ไปเลี้ยวไปไหนเนี่ยสามแยกเขาให้ตรงไปอ๋อให้ตรงให้ตรงไปฮะ ค่ายทหารเลี้ยวขวาให้ให้ผมตรงไปแล้วตรงไหนน่ะ น่าจะถึงบริเวณนี้แหละ เราจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้า ตรงไหน เลยเลยอย่างนู้นอ่ะ เดี๋ยวผมจอดถามโทรถามเขาก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยครับทุกคนเดี๋ยวไปดูรถไถคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ กันครับตอนนี้เดี๋ยวโทรหาเขาก่อนนี่ก็ มา ค่ำมืดแล้วสิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีตอนนี้ก็มาเห็นเขามารับแล้วนะครับคนเขานำหน้าผมนั่นไปไปดูเขาออกมารับผม นำหน้านำหน้าผมไปแล้ว โอ้เข้ามาไม่ลึกเลย ฝั่งโน้นเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยฮะ ตามไปครับทุกคนมาดูจนค่ำมืดเลยออกจากนี้ผมจะต้องไปไปหาช่างหน้าที่นู่นนะ เอ่อกำแพงเลยน้ำตกคลองลานไปน่าจะประมาณอีกห้าสิบกิโลอ่ะ น้ำไหล ทุกคนก็บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ที่ น้ำตกคลองลาน เกือบถึงน้ำตก นี่ดูว่าบรรยากาศนู่นโอ้โหสวยงามมากอะ บรรยากาศยามเย็นเอ้าเมื่อกี้ยังสวยเลย บังซะแล้วต้นไม้ พระพัดพลคนรักญาติยูทูบเบอร์สายลุยครับ ลุยเข้ามาในป่าในดงที่บ้านโป่งน้ำร้อนฮะ บ้านเกาะร้อยฮะบ้านเกาะร้อย ใกล้ๆกับโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลาน โอ้โหเข้ามาลึกเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ก็เข้ามาห้ากิโลแล้วจากสามแยกโป่งน้ำร้อน นี่เข้ามาอีกอ่าตรงบ้านเกาะร้อยอีกประมาณสามกิโลแล้วน่ะ โอ้โหดูความงามครับทุกคน โอ้โหความงามธรรมชาติ ดูความงามธรรมชาติครับสร้างสรรค์ โน่นเลย โอ้ ต่อทุกคน ถึงแล้วครับเลี้ยวหัวยกเลี้ยวแล้ว โอ้โหความงามธรรมชาติ สร้างสรรค์ โอ้โหมีน้ำกันนะเนี่ย นี่ป่ะ เราจะเข้าไปในซอย เขาบอกว่าถึงหรือยัง ถึงแล้วมั้ง อ๋อบ้านหลังนี้ ถนนใหญ่เหมือนกัน ก็ไม่อายุมากเท่าไหร่อะทำไมถึงเล่นโซเชียลไม่เป็นให้ถ่ายไลน์ก็ถ่ายไม่เป็นนะ <laughs> โอเคครับไปไปดูกันมาถึงแล้วนะครับนี่ อุปกรณ์ฮะมีโรตารี่ นี่ใบดาน่านะครับ นี่ใบดาน่าให้ดูใบดาน่าก่อนก่อนที่จะไปดูรถนะ นี่ใบดาน่ายัง เนี่ยใบดาน่า โรตารี่แล้วไปดูรถครับ ผานนี่เป็น ผาน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เจ็ดนะ สิบสิบสี่เจ็ดอ๋อนี่วันนี้ไอไปไปทำงานมาเหรอ
ทำงาน ฝนตกด้วยไง
อ๋อ ฝนตกเออใช่เออใช่ฝนตก ผมมืดเลยอะ
ไม่น่าถนนนะที่เลอะเลอะเลอะที่
ฮะ อ๋อตรงนั้นนะอ๋อเมื่อกี้นี่นะ โอ้โหมันมันมันมืดละ ถอยถอยหลังมาได้ไหม
ได้
เอ้ไฟฉายผม ไม่ไฟฉายอะ แล้วก็ถอยหลังมาก่อน มีทะเบียนนะ ทะเบียนตรงนะ ทะเบียนตรงหกศูนย์หก ไม่เบี้ยวนะทะเบียนตรง <laughs> ตองงอ เนี่ย เนี่ยรถบ้านๆเดิมๆเลยนะครับ ระบบไฟ ระบบไฟปกติ บาดาน่าก็วางอยู่นู้นนะครับไม่ได้ใส่พอดีก็ไปถ่ายมา โอ้โห เนี่ยทุกคน ผมเคยให้เขาส่งรูปรูปไปนะครับ วันนี้มาดูมาถ่ายด้วยตาตัวเองอะแต่ว่ามามาค่ำสักนิดนึงนะครับ